กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ พฤหัสบดีที่ 9 กันยายนนะครับ 911โอ้โหนะ วันที่ 9 กันยายนนี่ ในประวัติศาสตร์ความทรงจำของเราเมื่อหลายปีก่อนนี่ เกิดเหตุ ก่อวินาศกรรมนะครับ ที่แผ่นดินอเมริกา World Trade Center ถูกเครื่องบิน นะครับที่ถูก ผู้ก่อการร้ายนะครับ จี้แล้วก็ พุ่งเข้าชนแล้วก็เกิดความ เสียหายอย่างหนักนะครับถล่มลงมาแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากมายนะครับแล้วก็ นำมาซึ่ง เหตุการณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับวันนี้ ปี 2025 911 นี่มันปี 2001 นะ 2001 โมหลัง ปี 2000 พอดีนะครับปี 2001 ปีนี้ 2025 24 ปีแล้วโอ้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่วันนี้ เปิด โทรศัพท์ฟีดข่าวต่างๆที่เด้งมานี่ เรียกว่าข่าวดี น้อยนะ มีแต่ข่าวที่ชวนให้ วิตกกังวลนะครับ สถานการณ์ ยูเครนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะ ได้ข้อยุตินะครับแถม ยังมี เรื่องใหม่เกิดขึ้นที่พรมแดน ที่แผ่นดินนะที่แผ่นดิน โปแลนด์นะครับ ข่าวว่าโดรนของรัสเซีย จำนวนหนึ่งนะครับ เขาไปบินใน พื้นที่ ของโปแลนด์นะครับซึ่ง เป็น หนึ่งในชาติสมาชิกของนาโต้ แล้วก็เกิดความ วุ่นวายแหละ ทั้งคืนวานนี้ตามข่าวนะครับ สุดท้ายจะจบลงอย่างไรอันนี้ก็ยากที่จะคาดเดานะครับเพราะว่าโอ้โห มหาอำนาจก็ ผู้นำมหาอำนาจก็เจอกันนะครับ ทั้ง ปูติน วลาดิมีร์ ปูติน โดนัลด์ทรัมป์เจอกันที่阿拉สกานะครับ ทรัมป์เจอผู้นำนาโต้ชาติสมาชิกนะครับรวมทั้งยูเครน ล่าสุดก็ ที่ จีนนะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง วลาดิมีร์ปูตินนะครับ นายกรัฐมนตรี อินเดีย ประธานาธิบดีคิม จองอึน ของเกาหลีเหนือนะครับ พบกันที่ ประเทศจีน โลกก็ คลุกกลุ่นขึ้นมาอีกนะครับเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาอีกนะครับความวุ่นวายใน เนปาล ล่าสุดก็ยังไม่รู้จะ ลงเอยอย่างไรเพราะตอนนี้บานปลายยากจะควบคุมไปแล้วนะครับรัฐบาลนี่เสีย การควบคุมไปแล้วนะครับความวุ่นวายในอินโดนีเซีย ประท้วงรัฐนะครับ ไม่พอใจ รัฐบาล หรือแม้แต่ จู่ๆอิสราเอลก็ ส่งขีปนาวุธโจมตี กลุ่มฮามาสนะครับ ว่าอย่างนั้น แต่มันอยู่ในพื้นที่ของกาตาร์ไง โอ้โหนะ ซึ่งกาตาร์เองก็เป็นพันธมิตร ใกล้ชิดอเมริกาประเทศหนึ่งนะ มันวุ่นวายจริงโลกนี้นะ แต่เอายังมีข่าวดีอยู่นิดหน่อยนะครับบ้านประเทศไทยก็น่าจะได้ผู้นำใหม่แล้วล่ะได้ผู้นำใหม่นะไม่ใช่น่าจะได้ผู้นำใหม่ครม.ใหม่ก็น่าจะ นำทูลเกล้า ไม่ช้าไม่นานนะครับแล้วก็มีข่าวดีจากพรมแดนไทย กัมพูชานะครับคณะทำงาน ชายแดนนะ ได้ประชุมหารือกันเมื่อวานนี้นะครับก็ได้ แนวทางที่ เป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ การประชุมคราวถัดไปก็น่าจะเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นเอ้าก็หวังว่า บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเพื่อนบ้านเราก็ยังไงก็อยู่กันอย่าง สงบสันตินะครับเป็น เพื่อนบ้านที่ดีนะครับ ในระยะไกลตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับว่า มันจะควบคุมได้หรือเปล่า หลายคนหลายท่านนักวิเคราะห์บางท่าน พูด บอกไปแล้วด้วยซ้ำนะครับว่าตอนนี้สงครามโลกครั้งที่3มันได้ อุบัติขึ้นแล้วนะเพียงแต่ว่า มัน จะควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ เอาแม่นะนายวันวันวันนี้ก็ ถือว่ายังไม่มี สัญญาณว่าโลกจะกลับคืนสู่ความสงบสุข ได้ในเร็ววันนี้ได้อย่างไรก็หวังว่า ผู้นำ ชาติมหาอำนาจต่างๆนะซึ่งส่วนใหญ่ก็ มีประสบการณ์มีบทเรียน ในอดีตมาแล้วทั้งสิ้นนะครับก็ เห็นแก่ลูกหลานนะครับ พลเมืองโลกแหละไม่ใช่เฉพาะประเทศตัวเองเพราะว่าตัวนี้ความ เป็นพรมแดนมันจางลงมากแล้วนะครับก็ หวังว่าจะ คืนความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ของเรานะครับอ้าว ฟุตบอลนะครับFIFA Day ใน ท่ามกลางบรรยากาศความตรึงเครียดนะครับความขัดแย้งต่างๆ ฟุตบอล ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะกีฬามหาชนนะครับอิสราเอล <laughs> ยังมี ปัญหาในเรื่องข้อขัดแย้งกับปาเลสไตน์แล้วก็อิหร่านเรื่องชาติ อาหรับนี่ก็นะ ก็ยังแข่ง World Cup Qualify อยู่นะครับแต่ว่าไม่สามารถไปแข่งในบ้านตัวเองได้ก็ไปแข่งใน ใช้สนาม ประเทศอื่นนะครับเป็นสนามเหย้า หรือแม้แต่ ยูเครนเองนะครับ เอานะ พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะ กันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์นี้นะครับ จริงๆทุกลีกนั่นแหละนะครับที่บ้านเมืองยังสงบสุขอยู่นะครับ บิ๊กแมตช์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แน่นอนนะครับที่เอติฮัดสเตเดียมรอบนี้ 4 ทุ่มครึ่ง เวลาประเทศไทยนะครับวันอาทิตย์ รูเบน อโมริมได้ ผู้รักษาประตู คนใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ ตัดสินใจใช้งานเลยหรือเปล่านะครับ โอนาน่านี่ถูกยืมตัวไป ใช้งานจากทีมในลีกตุรกีแล้วนะครับ ก็ เอาตายไปยินดีก็ยังอยู่นะครับแต่ว่า ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียม ที่ได้ตัวมาใหม่นี่จะได้รับโอกาสลงใน ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ซูเปอร์ซันเดย์ สุดสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่านะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งตอนนี้กำลัง ต้องการกลับมานะครับ แพ้ติดต่อกัน2นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับ เตะในบ้าน เอติฮัดสเตเดียมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนและก็ ช่วงนี้เออร์ลิงฮาลันด์นี่ top form อย่างยิ่งนะครับ เมื่อ วันซืนนี้เพิ่ง จะกดไป5เม็ด2แอสซิสต์นะครับยิงไป5ประตูให้กับทีมชาตินอร์เวย์นะครับเอาชนะมอลโดวาไป11ประตูต่อ1 เห็นตัวเลข 11 ประตูต่อ 1 ลอยขึ้นมาในเราไม่ได้ดูนะเราไม่ได้ดู นึกว่าเสมอกัน 1 ประตูต่อ 1 <laughs> ลืมไม่คิดว่ามันจะมีเลข 1 อีกตัวหนึ่งนำหน้าเลข 1 ของฟากฝั่งนอร์เวย์นะครับ 11 ประตูต่อ 1 เป็น record แน่นอนนะครับ ยิงกันระเบิดเถิดเทิงและเออร์ลิงฮาลันนี่ ก็ทำสถิติให้กับตัวเองแหละนะครับรวมทั้งน่าจะเป็นสถิติโลกใน การยิงประตูในนัดเดียวนะครับในแมตช์เป็นทางการนะครับ5 ประตูนะครับ2 แอสซิสต์เป็น world record แน่นอน โอ้โหน่าเป็นห่วงเพื่อนรักจริงๆสุดสัปดาห์นี้ที่ เอติฮัดสเตเดียมนะครับ แต่ฟุตบอลนะอะไรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ก็อย่าเพิ่งไป ฟันธงนะ <laughs> แต่ว่าโอ้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็คงเอาตายแหละต้องการกลับมาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้า เผลอทะลึ่งไปแพ้ติดต่อกัน3นัดนี่โอ้โหโอกาสกลับมานี่ ไม่ง่ายนะครับโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ ทีมอื่นๆเขาก็ เสริมทีมกันแบบ ไม่เคยมีมาก่อนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เชลซี หรือแม้กระทั่ง แชมป์เก่าอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลจะมีคิวลงเตะในวันอาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเตะก่อน คู่บิ๊กแมตช์นะครับก็เตะโดยไปเยือนเบิร์นลี่ 2 ทุ่มตรงนะครับก็เดี๋ยวติดตาม แต่ว่า ก่อนหน้านั้นวันเสาร์นี้ก็จะมีคู่หัวค่ำนะปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เตรียมต้อนรับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเพิ่งจะได้โค้ชคนใหม่ปลดนูโน่ซันโตไปนะครับ ได้ พี่แอนส์นะครับอังเก้ พอส โปกูคูนะ <laughs> เรียกยาก สัญชาติตุรกีนี่เรียกยากแต่เขาสัญชาติออสเตรเลียนะครับแต่แปลว่าเชื้อชาติตุรกีนะครับ พี่แอนส์แล้วกันนะครับพี่แอนส์แล้วกันนะครับเรียกง่ายๆแล้วกัน แอนส์เนี่ยถูกปลดจากโค้ชการเป็นผู้จัดการทีม ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับทั้งที่พาท็อตแนมฮอตสเปอร์คว้าแชมป์ ยูฟ่ายูโรปาลีกอ่ะนะ แล้วก็พา ทำให้สเปอร์กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในฤดูกาลนี้แต่ว่า ไม่ดีพอนะไม่ดีพอที่จะได้รับ ความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมสเปอร์ต่อนะครับสเปอร์ก็ เข้าใจได้เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกนี่ผลงานไม่ดีนะครับอยู่อันดับที่ อยู่แถวๆกับเพื่อนรักของเรานั่นแหละ15 16 17แถวนั้นแหละนะครับ แหมนะหรือ14ไม่รู้ ขอไปอย่าไปจำเลยนะครับฤดูกาลนี้ก็ สเปอร์ก็ได้ใช้บริการโค้ชคนใหม่แล้ว ตอนนี้แอนส์ก็กลับมา ในพรีเมียร์ลีกรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม Nottingham Forest ก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับอาร์เซนอลเองก็ ต้องเรียกคืนความมั่นใจนะครับ เพราะว่าออกไปเสียท่าลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเมื่อ นัดล่าสุดนะครับ ก็ เป็นงานหนักของ Forest กับแอนส์แหละนะครับ เดี๋ยว วันเสาร์หัวค่ำนะครับ คู่นี้เตะกัน 18.30 น.เวลาประเทศไทยนะครับ เอา ก็ยังพอมีเวลาวันสองวัน เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าสถานการณ์ผู้เล่นหลังจาก กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติ รวมทั้งการจัดทีม ของผู้จัดการทีม มัน แข่งไป3นัดแล้วนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าฤดูกาลใหม่มัน สุดสัปดาห์นี้เหมือนมันจะเริ่มฤดูกาลใหม่ <laughs> มันพักนานนะ โปรแกรมฟุตบอล ฟีฟ่าเดย์สำหรับทีมชาติรอบนี้สนุกสนานจริงๆนะครับ แล้วก็มี ผล การแข่งขันที่ เป็นสีสันแล้วก็ เอาละหลายผลการแข่งขันหลายคู่นะครับ แล้วก็ จริงๆอ่ะมันจบไปแล้วนะครับ โซนอเมริกาใต้เนี่ยได้6ทีมไปเล่นรอบสุดท้าย World Cup แล้วนะครับ เหลือโบลิเวียที่ต้องไป เพลย์ออฟกับทีมนอกโซนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามว่า นะ ขอให้โลกมันสงบสุขเถอะนะครับ กีฬามหาชนเรา ดูกีฬาเราก็จะได้ดูอย่างมีความสุขนะครับ ก็หวังว่าผู้นำ ชาติมหาอำนาจ จะได้ ฉุกคิดนะครับ ติดตามนะครับด้วยความห่วงใย ดูแลสุขภาพนะครับ ดูข่าวช่วงนี้ก็ต้องทำใจร่มๆแหละนะครับ <laughs> ดูจะเครียดกันเปล่าๆเอาสุดสัปดาห์นี้มีฟุตบอลให้ดู เดี๋ยวมาพบกันมีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ